พระธรรมคำสอน หัวข้อ สังคหวัตถุ 4 สังคหวัตถุ 4 สังคหวัตถุ เป็นหัวข้อธรรมที่ ใช้ในการ อยู่ร่วมกันในสังคมอย่างปกติสุข ที่ดูเห็นแล้วเป็นรูปธรรมคือมีในทางวัตถุ นะครับ มีด้วยกันอยู่ 4 อย่างด้วยกันก็คือทานปิยวาจา อัตถจริยา สมานตตานะครับ ทานคือการให้ การเสียสละ การแบ่งปัน นะครับ 2 ปิยวาจาคือการพูดจาไพเราะอ่อนหวาน หรือพูดจาก็คือตรงกับในหัวข้อการพูดในเรื่องศีลห้านะครับก็คือ พูดจา ที่ดีซึ่งตรงข้ามกับ ไม่พูดจาส่อเสียดไม่พูดโกหกไม่พูดเท็จไม่พูดหยาบคาย นะครับ 3 อัตถจริยาจริยาคือความประพฤติอัตถจริยาคือเป็นความประพฤติที่ สงเคราะห์ เป็นการสงเคราะห์ผู้อื่นทุกๆชนิด นะครับ มันเป็นการประพฤติตัวเองให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนั่นเองนะครับ 4 สมานตตาคือ การเป็นผู้มีความสม่ำเสมอหมายความว่าเราจะทำดีในเรื่องการให้การแบ่งปันการเสียสละหรือจะพูดจาหรือจะมีการกระทำอะไรที่ดีๆเนี่ย ก็ เรียกว่าต้องทำให้สม่ำเสมอ จนเป็นนิสัยหรือเป็นอุปนิสัย นะครับ หรือเรียกว่าเป็นความเคยชินนั่นเอง แล้วมันก็จะส่งผลดีในกับตัวเราเองด้วยแล้วก็ส่งผลดี รวมไปถึงการอยู่ร่วม กับคนอื่นในสังคมด้วย เช่นเดียวกันถ้า ในทางตรงกันข้ามคือเมื่อเราทำดีแล้วในเรื่อง หัวข้อทำในเรื่องสังคหวัตถุ 4แล้วเนี่ย แล้วเมื่อเราเป็นผู้ให้แล้วผู้รับ เขา ทำแบบเดียวกับเราหรือ อีกฝ่ายหนึ่งเขาหรือคนในสังคมก็ทำแบบเดียวกับเราเนี่ยสังคมเนี้ยก็จะเป็นสังคมที่มีความสงบสุข สาธุสาธุ